สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อนางสาววิภาวรรณเกตแก้ว กรรมการของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านห้วยลึกอินทรนิมิตรหมู่ที่ 10 ค่ะ ในตำแหน่งเหรัญญิกค่ะ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พศ 2555 โดยการแนะนำและสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ซึ่งชาวบ้านได้มองเห็นความสำคัญของการออม ควบคู่กับบ้านห้วยลึกอินทรนิมิตรได้รับจัดสรรงบประมาณในการดำเนินงานโครงการกขคจ โดยใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนตามหลักคุณธรรม 5 ประการค่ะ
คันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้องแนวใดหรือกันใจอายบ่จะเลยเนื้อหรือเบามึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสันลัน ฮักเดียวนั้นก็คืออายนั่งจังใจเพื่อรอไอ้คุณแต่หนาวยันใบ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแม่ลำพองพิมพ์สุนนท์เป็นกรรมการกลุ่มออมทรัพย์จ้า
เรื่องแห่งที่บางดีบางห่วงฟังความไอ้เบาเลย
คือว่าแม่นี่มีหนี้หลายหมอทางเงินออมเลยเสนอให้เขาร่วมโครงการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา มันก็ดีขึ้นย้อนว่ามันมีหนี้อยู่หม่องเดียวเราก็จัดการบริหารง่าย คือต้องส่งหม่องเดียวบ่ได้ส่งหลายหม่องสัญญาเราก็เฮ็ดสัญญาเดียวบ่ได้เฮ็ดหลายสัญญา
คันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้อง
คือของแม่นี่ตอนแรกมีหนี้จักหม้อง
เป็น มันก็มีหนี้อยู่สามหม้องเนาะมีทั้งเงินออม
สามหม้อง
มีทั้งเงินล้าน
ครับ
ค่ะ มีทั้งกขคจ
ตอนนี้เหลือจักสัญญา
เหลือสัญญาเดียวรวมมาใส่อยู่กับเงินออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
อยู่กับ ก็เฮ็ดให้เราจัดการหนี้ง่ายขึ้นแม่นบ่ครับจ่ายหม้องเดียว
แม่นจ่ายหม้องเดียวค่ะ
บ่ต้องคิดยากเนาะ
ค่ะเราก็พยายามชักชวนมาเข้ามาให้เฮ็ดเป็นสัญญาเดียวค่ะ
ครับ ครับ
ประมาณ30-40รายอยู่ค่ะ
ครับ
ทุกกำลังสาวไอ้โทกับมันมาใจอ่อนอาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งไหลเลียนอยู่น้ำ คันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้องแนวใดหรือกันใจอายบ่จะเลยเนื้อหรือเบามึงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสลัน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจำหอมดาใส
เพื่อเราไอ้คุณ หนาวยันใบจะสูน
บ้านห้วยลึก
ของเฮา
อินทรนิมิตรหมู่ที่ 10 ตำบลชุมภูพร อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬนะ
บางดีบางห่วงเรื่องแห่งที่บางดีบางห่วงฟังความไอ้เบาเลยเสาบ่สนหักเติมต้นความ
คือผมได้ไปยืมเงินของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาก็ได้มาทำโรงเรือน
สาวไอ้โท
ปลูกผักปลูกพริก
อ่อนอาคุณพี่ไปใส่
ตามที่เห็นนี่แหละ
คุณพี่ไปใส่
คือยังทำไม่สำเร็จกำลังทำไปเรื่อยๆ
แล้วเรามีการออมกับกลุ่มบ่ครับ
มี
ครับ ออมด้วยยืมด้วยนะครับยืมมาลงทุน
ทั้งออมทั้งยืม
ถือว่าดีบ่ครับกลุ่มออมทรัพย์บ้านเรา
ดีครับดี ถือว่าดี เพราะว่าเอามาแล้วเรามา ต่อทุนได้ ดีกว่าไปยืมที่อื่น ยืมที่อื่นมันยืมยาก อันนี้เราพูดกับคณะกรรมการแล้วก็ยืมเลย เพราะว่ามัน ดูแลกันง่าย ไม่เหมือนกับยืมที่อื่นต้องทำสัญญาอะไร ต้องมี ใบดินใบอะไรไปการันตีเขา
อันนี้ชุมชนดูแลกันเองเนาะ
ครับ
คันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้องแนวใดเยอะคันเขาบ่ขาดต้องแนวใดหรือกันใจอายบ่เฉลยเนื้อหรือเบามึงเลยหนูก็ไม่เคยสายตาสลัน หากเดียวนั้นก็คืออายนั่งจนใจเพื่อรอไอ้บุญแต่เงายันได้แต่สูนหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรืออาย